เอาเลย
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ คงได้มีโอกาสร่วมงานกับอาจารย์ เร็วๆนี้นะฮะถ้าเกิดว่า ทุกสิ่งทุกอย่างพบกับความสุขความต้องการอย่างที่ทุกคนต้องการเรียบร้อยนะครับนั่นก็คือกำจัดบุคคลซึ่งหนักแผ่นดิน ออกไปจากประเทศไทยได้สำเร็จนะครับ ผมก็ มีหน้าที่มาดึกๆนี้ก็ให้ สำนึกแล้วก็ให้จิต ที่เป็น คิด <laughs> ใช้เพลงไล่ไป <laughs> โอเคได้ครับเพราะบางครั้งนี่เราก็ไปทั่วทุกจังหวัดอย่าง เมื่อวานกับเมื่อวันซืนนะครับก็ไปที่ อุตรดิตถ์มาแล้วก็มาที่พิษณุโลกกปปสที่นู่นก็ฝากให้กปปสที่นั่นนะครับแข็งแรงแข็งแรงขึ้นทุกวันอย่างที่เห็นในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับกปปสต่างจังหวัดด้วยทุกๆจังหวัดนะครับ จิตอาสาก็เพิ่มขึ้นวันนี้ที่เห็นนี่ก็เป็นจิตอาสาทั้งนั้นนะครับ <laughs> ยิ้มยืนยิ้มอย่างเดียวเลย เอาละครับ เราเชื่อแน่ว่าบุคคลที่หนักแผ่นดินคงสิ้นไปในเร็ววันนี้ใกล้ๆนี้แหละครับ คนใดใช้ชื่อไทยอยู่ กายก็ดูเหมือนไทยด้วยกัน ได้อาศัยโพธิ์ทองแผ่นดินของราชันแต่ใจมันยังเฝ้าคิดทำลายคนใดเห็นไทยเป็นทาสดูถูกชาติเชื้อชนถิ่นไทย แต่ยังฟังทำกินกอบโกยสินไทยไปเหยียดคนไทยเป็นทาสของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดยุยงปลุกปั่น ไทยด้วยกันไม้ให้แตกกระจายปลุกระดมมวลชนให้สับสนวุ่นวายเพื่อคนไทยแบ่งฝ่ายรบกันเองคนใดหลงชมชาติอื่นชาติเดียวกันเขายืนข่มเหง ได้สิ้นทรัพย์เจือจางก่อประหารไทยกันเองที่ชาติอื่นเกรงดังญาติของมัน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน ช่วยกันร้องหนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน คนใดเห็นไทยเป็นทาสได้โอกาสชี้ทางให้ศัตรู เขาทลายพลังไทยให้สลายทางสู้เมื่อศัตรูโจมจู่เสียที่มัน คนใดคิดร้ายราวี ประเพณีของไทยไม่ต้องการ เกื้อหนุนอคติเชื่อลัทธิอันธพาลแพร่นำนั้นมาบ้านเมืองของเรา หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน หนักแผ่นดิน คนเช่นนี้เป็นคนหนักแผ่นดิน ขอเชิญผองพี่น้องไทยร่วมกันปราบผู้หนักแผ่นดินออกให้สิ้นจากพื้นแผ่นดินไทยครับ เอาละครับ ใกล้ถึงวันเด็กแล้ว คำขวัญดีๆสิบข้อเพลงนี้มีมานานแล้ว ร้องให้ข้าราชการฟังนะครับข้าราชการฟังให้ดีครับ เป็นของขวัญวันเด็กให้ข้าราชการ เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวาน ห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คลาน แปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ ข้าราชการที่พัฒนาจะพาชาติไทยเจริญ อ่ะ เรามาวันเด็กกันนะครับคุณครู คุณครูปิงน่ารักมาก อ้าว เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน เด็กเอ๋ยเด็กดีต้องมีหน้าที่สิบอย่างด้วยกัน หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์สี่วาจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานเอ้าห้ายึดมั่นกตัญญู เอ้าหกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญที่บำนะบากบั่นไม่เกียจไม่คลานเอ้าแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ การเมืองนักการเมืองที่พัฒนาจะพาชาติไทยเจริญครับ นักการเมืองที่ไม่พัฒนามีจะทำให้บ้านเมืองนั้นเดือดร้อนขึ้นทุกวันครับ อยากเป็นคนพัฒนา เราต้องทำตัวให้พัฒนาด้วยนะครับ อ้าว ขอเชิญพี่น้องทั้งประเทศ รวมกันให้หมดเลยรวมกำลังต่อสู้กับผู้หนักแผ่นดิน ไทยรวมกำลังตั้งมัน จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงไทยเราอย่าพลานยา รวมชาติรวมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทยจงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเขานิยม ชนกิตยศ ผู้เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรืองให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจไฟพดุง บำรุงทั้งชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดินฟ้าวัฒนาเถิดไทยชัยโย ไทยรวมกำลังตั้งมัน จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป ขอแต่เพียงให้เราอย่าพลานยา รวมชาติรวมจิตเป็นข้อใหญ่ ไทยอย่ามุ่งร้ายทำลายไทยจงพร้อมใจพร้อมกำลังระวังเมือง ให้นานาภาษาเผ่านิยม ชนกิตยศ ผู้ เฟืองช่วยกันบำรุงความรุ่งเรืองให้ชื่อไทยกระเดื่องทั่วโลกา ช่วยกันเต็มใจไฟพดุง บำรุงทั้งชาติศาสนา ให้อยู่จนสิ้น ดินฟ้าวัฒนาเถิดไทยชัยโย ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคน มวลมหาประชาชนออกมาร่วมกันรวมกำลังกัน ในวันที่ สิบสาม นี้นะครับออกมาให้หมด เพื่อแสดงให้ชาวโลกรู้ว่าพวกเรานั้นรักชาติรักประชาธิปไตยอย่างถูกต้องและแท้จริงครับ เอาละครับวันนี้เรามาดูสองคนนี้ว่า เขาจะมีอะไรในใจบอกกับพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านและที่นี่นะครับ ครับ
ค่ะก็ขอเอ่อนำเอ่อคำสอนของท่านพุทธทาสนะคะเอ่อ การเมืองบริสุทธิ์ คือศีลธรรม การเมืองระยำคือการต่อสู้แย่งชิง เสียงประชาชน ไม่ใช่เสียงจากสวรรค์เสมอไป เป็นเสียงนรกก็ได้ หากไร้ศีลธรรมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ไม่เปิดเผยชื่อและนาม เพราะว่าทั้งสองคนก็มีหน้าที่การงานที่ดีนะครับ ไม่ใช่ว่าพวกเราตกงานนะฮะ รวมทั้งพี่หรั่งด้วยนะ แต่พอมาขึ้นเวทีนี้ พี่หรั่งตกงานอีกเรื่องหนึ่งแต่ได้งานอีกเรื่องก็คืองานที่ทำนี้เป็นงานที่เป็นทำบุญให้กับประเทศชาติ งานนี้ใหญ่กว่างานที่ทำส่วนตัวมากมาย ขอให้ทุกคนยึดงานนี้เป็นงานหลักนะครับ งานส่วนตัวเอาไว้ก่อน ไม่กี่วันก็ได้ทำงานส่วนตัวแล้ว พี่หรั่งเปิดโรงเรียนสอนดนตรีก็ปิดไปเลยครับ ไม่เป็นไรปิดไปพร้อมกันเลย แล้วก็เปิดพร้อมกันเลยครับ เอาอีกคนหนึ่งครับ
ก็อัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าโลกนี้จะไม่พินาศด้วยน้ำมือของคนชั่ว แต่ว่าจะพินาศด้วยน้ำมือของคนที่ได้แต่นั่งมองอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นวันที่ สิบสาม ออกมากันเยอะๆนะคะ มาช่วยกันรักประเทศไทยมากๆค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณน้องทั้งสองคนแล้วก็ผู้อาสาอีกสามคนที่มาจากต่างจังหวัดบอกพี่หรั่งเดี๋ยวโบกธงนี้เสร็จแล้วจะกลับจังหวัดราชบุรีแล้วครับ ขอเสียงปรบมือดังๆยาวๆนะครับ และคืนไมค์ให้คุณอีนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณมากครับพี่หรั่งครับปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ หรั่ง ร๊อคเคสตร้าครับพี่หรั่งสุดยอดนะครับโอ้โหสุดยอด
ขอบคุณครับ